น้องหล่านะครับผมสาวน้อยจากสปป.ลาวนะครับที่เธอมีความฝันอยากจะมาทำงานที่เมืองไทย และเธอก็มีความฝันอยากจะเป็นหมอลำนะครับ ล่าสุดน้องหล่านะครับ ก็ได้เข้าสังกัดหมอลำเพชรลำเพลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่กับคุณแม่พรพิรดีนะครับกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ ล่าสุดผมก็ได้เห็นคลิปเมื่อวานนี้เนาะที่น้องหลาได้นั่งคุยกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็แม่พรพิรดีนะครับ ได้คุยกันถึงเรื่องรับน้องเข้ามาอยู่ในวงเนาะแล้วทาง เพจของ หมอลำเพชรลำเพลินก็ได้ลงบอกว่าอย่างนี้ครับผม ประวัติศาสตร์ พี่น้องคนชมสดๆเนี่ยช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนี่ย 5,400 คน และก็คนชมในไลฟ์สดนะครับผมใน ช่องในเพจของหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ย เป็นหมื่นคนครับผม ทำลายสถิติจริงๆ เขาบอกว่าสถิติประวัติศาสตร์เพชรลำเพลิน 10,000 คนรับชมนะครับผมใครชมอยู่บ้างก็คือเป็นคลิปของน้องหลานะครับที่ นี่นะครับที่คุยกับทางแม่พรกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ถือว่ากระแสมาแรงจริงๆ ทุกคนก็ต่างให้ความสนใจสาวน้อยคนนี้ที่เดินทางมาจากสปป.ลาวเนี่ยและน้ำเสียงของเธอก็เสียงดีมีเอกลักษณ์นะครับผมหน้าตาก็สาวสวยเนาะและหลายคนก็แฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำเองเนี่ยนะครับ ก็ต่างสนับสนุนเธออยากจะให้เธอสมหวังในการที่จะเป็นหมอลำนะครับผมตอนนี้ก็มีแฟนคลับฐานแฟนคลับ พอสมควรแล้วนะครับผมที่สนับสนุนเธอเนาะและล่าสุดนะครับ นี่เนาะวันที่ 29 นี้นะครับผมไลฟ์สดเปิดตัวน้องคำล่านะครับผมโอ้ฉายาใหม่หรือว่าชื่อใหม่ของเธอก็คือน้องคำล่าคำล่าลำละครนะครับเปิดตัว เปิดกลุ่มแล้วนะครับพี่น้องทักหาที่เพจของหมอลำเพชรลำเพลินได้เลยนะครับ เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับบัตรราคา 99 บาทนะครับ มาแล้วสุดพิเศษ EP นี้นี่นะครับต้อนรับคำล่าลำละครเพชรลำเพลินนะครับเปิดกลุ่มแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปที่ เพจของหมอลำเพชรลำเพลินได้เลยนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้าไปได้นะครับผมไปดูความน่ารักความสดใสของน้องแล้วก็ไปดูความสามารถของน้องนะครับ และน้องล่านะครับผมได้ดูอยู่เห็นน้องใส่ชุดนี้ย่าสุภาพเนี่ยเลือกให้เองกับมือเลยนะแล้วน้องใส่ออกมาสวยมาก สวยเหมาะกับน้อง ใส่ชุดลำเพลินครั้งแรก อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่น้องนะครับได้คุยกับทาง แม่พรเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ฟังนะครับผมเป็นคลิปจากเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
ผมบอกให้พี่น้องฟังในว่าผมเพิ่งเช็ค พี่น้องฟังในว่าผมพี่น้องฟังในว่าผมเพิ่งเช็ค ในส่วนของ
นี่นะครับ
รายละเอียดของน้อง
คือแม่พรถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะครับผม
พวก ใส่เสียงกัน จริงๆแล้วต้นทางของน้องก็บ่ได้ว่าที่จะเป็นคนที่มีน้ำเสียงที่เหมือนกับ ศิลปินที่มีความสามารถ
ก็ยินดีกับน้องด้วยเนาะ
ผมบอก
น้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จใน
เป็นเพื่อน
ขั้นหนึ่งแล้วที่น้องได้
ในหาที่
เข้าสังกัดหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ และล่าสุดนะครับทางหมอลำเพชรลำเพลินก็โพสต์นะครับเปิดตัวนักแสดง MV เพลงใหม่ล่าสุดพรพิรดีบอป๋าจักเทือนะครับผมก็คือน้องคำล่าลำละครฝากพี่น้องติดตามเนเดอร์พี่น้อง นี่นะครับเป็นโพสต์นี้นะครับ อันนี้น้องล่า นี่เด้อพี่น้องเด้อสาวเล่าว ผู้งามคักเสียงก็ดี ผมได้เจอตัวจริงน้องแล้ววันนั้นน่ะ ผมก็ได้คุยกับน้องอยู่แล้วรู้สึกว่าเห็นถึงความพยายามที่น้องอุตส่าห์เดินทางมาเนาะจากสปป.ลาว และทางอาจารย์ซอเกษตรวิสัยนะครับผมก็ได้โพสต์แท็กกับแม่พรพิรดีนะครับบอกว่าหอบฝันข้ามฝั่งโขงวตีคอยสีเขียนได้บ่นอโจทย์ขึ้นยากแถบพี่น้องศิลปินคำหลาล่ำละครเพชรลำเพลินครับนี่นะครับเป็นโพสต์ของอาจารย์ซอนะครับเกษตรวิสัยครับ แสดงว่ากำลังจะมีเพลง เขียนเพลงให้น้องเร็วๆนี้รอชมนะคะรอชมผลงานอันนี้เป็นคอมเมนต์นะครับจากแฟนคลับ FC นะครับรอชมค่ะอาจารย์ ขอแบบโจโจน้ำเนเดอร์อาจารย์ซ้อวาซัน สุดยอดค่ะอาจารย์ รอชมค่ะดังแน่นอนค่ะ และก็ทางหมอลำเพชรลำเพลินนะครับก็ได้เปิดตัวนักแสดง MV อีกหนึ่งคนนะครับเพลงใหม่ของแม่พรพิรดีนะครับเพลงป๋าบอป๋าจักเทือเป็นคุณเปียรัชดานะครับผมฝากพี่น้องติดตามได้เด้อครับ สวยสวยเสีย
คำหล่าเนาะจะอยากตั้ง
นี่ลูกล่าสุดครับน้องได้ไปล่อง สุดนี่สุดนี่สวยสวยพี่น้อง คำล่าเป็ดน้อย
ลาเป็ดน้อย หน่อยกราบกราบ
ลำเพลิน
เพชรลำเพลิน
มาเป็นกำลังแห่งใจให้น้องนำแน่เด้อ
เออแม่นเป็นหน่อยอยู่บ่นี่ <laughs> ว่าอยู่นี่แม่นอยู่บ่
เอื้อยได้ละเมียนไทย
ปาดพอแต่งองค์ทรงเครื่องออกมาแล้วพี่น้อง พอแต่งชุดแต่งหน้าทำผมแล้วคือสวยมากจำไม่ได้เลย ตัวน้องมีพื้นฐานน้องสวยอยู่แล้วเนาะ โอ้ดูชุดเต็มๆครับ อันนี้เป็นคลิปจากไลฟ์สดของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
สวยมากขึ้นในพรเลยค่ะเม็ดน้อยพนะเพิ่นว่า
เอาขอขอบใจแล้วก็ มา
รัตนาอาภรณ์ รัตนะ อาภรณ์
แล้วก็แอบเห็นแม่พรด้วยนะ แม่พรถ่ายชุดนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ สวยมาก
อุ้ยลูกปันน่าจะสองไม้นะพลาดอ่ะ
สวยสวยสวย
ไลฟ์ค่ะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้เนาะ
นอกจาก ไลฟ์ทั้ง YouTube
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
ก็ไลฟ์
ศิลปินใหม่นะครับผมศิลปินใหม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้จากหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ก็คือน้องคำล่าลำละครนะครับ และจะมีไลฟ์สด EP พิเศษเปิดตัวคำล่าลำละครนะครับ วันที่ 29 นี้นะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชมไลฟ์สดกลุ่มปิดได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินได้เลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะครับผมบัตรราคา 99 บาทพี่น้อง รับรองว่ามันแน่นอนสนุกแน่นอนครับ นี่นะครับ เข้าไปที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำล่าลำละครเนาะ เพราะว่าเราเห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงความสามารถของน้องก็ฝาก FC แฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำนะครับ ก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับ ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ